ครับผม นี่ก็ใช้ได้ครับ อย่างงามเลยครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ยังมีตาอยู่ครับ ใช้ได้ครับผม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ทุกคนครับผม ในมื้อนี้ก็จะมาขุดนี่ครับ ขุดหน่อไผ่ไว้นะครับพี่น้อง เนื่องจากว่าจะเอาไปปลูกอยู่ที่ซื้อไว้นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็จะมาขุดไว้สัก ก็ขุดไปเรื่อยๆ นะครับ มื้อละหน่อยนะครับ เพราะว่าก็ขุดยากเติบนะครับ ก็ยามว่างจากการทำงานนะครับ ก็จะมาขุดไว้นะครับ ขุดแล้วก็จะเอาไปชำนะครับ ติดตามรับชมครับพี่น้องครับ ครับ ก็สำหรับไผ่นะครับ ที่จะเอานะครับพี่น้อง อย่างตัวนี้ก็เป็นไผ่ที่บ่มีตานะครับ นี่ครับ ถ้าตาบ่มีแบบนี้ก็คือใส่บ่ได้นะครับพี่น้อง ก็คือจะเอาถิ่มเลย ก็ถือว่าขุดออกกับทำความสะอาดกอไผ่นะครับ เพราะว่ากอไผ่ใหญ่แฮงครับ ก็จะขุดเอาไปปลูกหม่องอื่นนะครับ ตัวนี้ก็บ่เอาครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ใส่บ่ได้ครับ ตัวนี้ก็บ่งามนะครับ ตัวนี้ก็งามดีครับ ครับ ตัวนี้งามดี แต่ว่าบ่มีตาครับ ต้นนี้โอเค แต่ตาไม่มี บ่เอาครับพี่น้อง ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เป็นต้นหลักนะครับพี่น้อง วันนี้เพิ่นก็จะเกิดมาเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ เป็นอันใหญ่เลยครับ ตาบ่มีอีกนะครับ ก็บ่เอาครับ ก็ที่จะเอาก็จะเป็นจังลักษณะนี้ครับ นี่ครับ เป็นตาแบบนี้ นี่ครับ ที่ซึ่งเพิ่นจะเกิดออกมาใหม่นะครับพี่น้อง นี่ครับ แบบนี้ แบบนี้นี่ใส่ได้เลยครับ นี่ครับ ตาเพียบเลย ใส่ได้ครับผม ตัวนี้ก็สี่อันแล้วครับ ตัวนี้ก็บ่ค่อยงามนะครับ แต่ว่าก็หนึ่ง ตานี่เสียหายแล้วนะครับ บ่เป็นหยังครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ หลายครับ ตัวนี้ใส่ได้ครับ ตัวนี้ก็ใส่ได้ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ ตาหลายครับพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวขุดต่ออีกครับพี่น้อง นี่ครับ ตาก็มีอยู่นะครับ แต่ว่าบ่ค่อยงามครับพี่น้อง โอ้ อันนี้คือครับ คือตาคืออยู่อันนี้ นี่ครับ คือไหม คือไหม โอ้ นี่ครับพี่น้อง ยังงามเลยครับ สวย สมบูรณ์ครับพี่น้อง เอาได้ตัวนี้ สวยงาม ครับ กะที่ขุดมากะมีใส่ได้อยู่ หก เจ็ด หกหน่อครับผม กะที่มีตางามๆ นะครับพี่น้อง ก็จะได้แค่หก ส่วนตัวนี้ก็ 10 กว่าครับพี่น้องครับ โอ้ คัก บ่ได้เลยครับพี่น้องเลย นะครับ นี่ผมก็จะเอาไปชำเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปชำครับผม แล้วก็พอชำไปที่จริงก็ปลูกเลยได้นะครับ แต่ว่าที่ผมบ่ทันได้ทำความสะอาดกอไผ่กิมซุงอยู่นะครับ พอผมทำความสะอาดแล้วผมถึงจะเอาไปลงนะครับพี่น้อง แล้วตัวนี้ก็จะชำไปก่อนครับพี่น้อง นี่ก็เสียดายครับผม ที่ใส่บ่ได้ แต่ว่าก็ขุดออกมาก็ขุดมือละน้อยครับ มือละ 10 ต้น 20 ต้นก็ยังดีครับพี่น้อง ขุดออกเรื่อยๆ เดี๋ยวก็แปลนครับ ครับพี่น้องครับ ก็ได้ประมาณ 10 เนาะครับเนาะ ได้ 10 หน่อครับผม ก็จะเอามาแต่ง ครับ ครับ บ่อยากลงทุนหลายก็เฮ็ดจังซี่แหละครับพี่น้อง คัดเอาอันไหนมีตาเนาะครับเนาะ ก็เอามาชำเลยครับ โอ้ ตัวนี้อยากได้แบบนี้ครับ เบิดเลย คือสิโอเคอยู่ครับพี่น้อง ครับ ก็จะช่ำพอดีนะครับเนาะ ตัดออกได้อีกครับ บ่มีตาเนาะครับเนาะ นี่ครับ ตัวนี้บ่ตัดครับ ตาอยู่ข้างล่างเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็โอเคครับ บ่เป็นหยัง ใช้ได้ สวยงามครับ หน่อนี่ ตัวนี้ครับ บ่ตัดครับ หน่ออยู่ข้างล่างเลย ได้ 10 อันครับมื้อนี้ก็ยังดีครับ ขุดยากครับพี่น้อง โอ้ คัก โอ้ ตัวนี้คืองามครับเนี่ย คักอยู่ อ่ะ โอเคครับผม ทำการใส่ถุงไว้นะครับพี่น้อง ครับ ช่วงนี้เห็ดออกครับพี่น้อง ก็ไปภูบ่อยนะครับ ไปภูไปงานหลายครับพี่น้อง งานยูทูบแหน่หยังแหน่ก็ถ่ายคลิป ช่วงนี้เห็ดออกครับ อยากเก็บเห็ดครับ บ่ค่อยได้เก็บเห็ดบ้านเฮาเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็ไปเก็บเห็ดซะก่อนนะครับ งานเจ้าของก็ช่วงนี้ก็ฝนตก ฝนตกก็บ่ค่อยได้เข้าสวนนะครับ ก็ไปเบิ่งแหน่จักหน่อยนะครับ แวะไปเบิ่ง ไปเบิ่งความเรียบร้อย ช่วงที่มีเห็ดก็ขึ้นโคกขึ้นภูก่อนครับ โอเคครับผม หญ้านี่ปราบบ่เบิดจักเทื่อครับ ที่จริงก็เอาลงแปลงได้เลยนะครับพี่น้อง เอาลงแปลงได้เลยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้บ่ทันได้ทำความสะอาดไผ่ที่มีอยู่ครับ ก็เลยบ่ทันได้รู้หม่องปลูกนะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะเอาลงอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง ชำไว้ก่อน ใจเย็นๆครับ ไม่ฟ้าวเลย ก็อยากปลูกหน่อไม้ไว้นะครับพี่น้อง เนื่องจากว่าสามารถเฮ็ดหน่อไม้ถุงขายได้ครับ ครับ ได้แบบนี้ทุกอันนี่งามครับพี่น้อง ตัวนี้งาม งามหลาย ปลูกไผ่ ปลูกไว้เฮ็ดหน่อไม้ถุงครับ เฮ็ดหน่อไม้ถุง หน่อไม้ส้ม ขายสดๆใหม่ๆครับพี่น้อง พอมีรายได้นะครับ ก็ต่อไปก็จะเอาของเจ้าของนี่แหละครับ เพราะว่าเจ้าของจะรู้เองนะครับว่าเป็นของที่เฮ็ดใหม่บ่ใหม่นะครับพี่น้อง ก็อยากให้พี่ๆน้องๆได้ของใหม่ไปนะครับ เพราะว่าถ้าเอาของหมู่หรือเอามาจากที่อื่นนะครับ บางเทื่อมันปนมาครับพี่น้อง ก็เฮ็ดให้เฮาเสียได้นะครับ ผมก็เลยว่า เดี๋ยวปลูกเองครับ ปีนี้อาจจะหน่อยครับ แต่ว่าปีหน้าก็จะเพิ่มขึ้นจักหน่อยครับ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับ ทยอยขยายไปเรื่อยครับพี่น้องครับ ขยายไปเรื่อย ดินนี่ก็เอามาเฮ็ดอันกระบองเพชรนี่แหละครับ แต่ว่าบ่ทันได้ขยายไปนะครับ มัวแต่ขึ้นภูพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดเลย สองต้นครับพี่น้อง สองต้นแล้ว ตัดกล้วยบ่พ่อใหญ่ ฮะ ครับ ครับ พ่อใหญ่เพิ่นก็มาเอากล้วยนะครับ ที่เพิ่นสองงานปลูกกล้วยงามๆครับพี่น้อง ผู้เพิ่นปลูกได้เพิ่นก็ปลูกงามเด้อ ของแต่ละอย่าง พรสวรรค์บ่คือกันครับ แต่ละบุคคลนะครับพี่น้อง นี่ก็มันจะเล็กเกินไปหรือเปล่า น้อยเกินนะครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปแล้วครับ ทางใดสิมีรายได้นะครับพี่น้อง เมืองไทยเฮาก็อยู่ยากครับซุมื้อนี้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ต่อสู้ให้ผ่านพ้นวิกฤตเนาะครับเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มืดแล้วเด้อพี่น้อง ก็จะเฮ็ดให้พี่ๆน้องๆเบิ่งนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ สามต้นนี่แหละครับพี่น้อง อยู่นำกันสามต้นสะก่อนครับพี่น้อง <laughs> ดินนี่ก็จะเป็นผสมหลายอย่างนะครับ ขี้มัน แล้วก็แกลบ ปุ๋ยคอก แล้วก็กากมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวนะครับ ก็พอดีครับ อยากปลูกหยังก็เอาไปปลูกง่ายดีครับ ผสมไป โอเคครับ ผมก็จะใส่เต็มเลยครับ ถุงน้อยครับ ถ้าจะตัดออกก็บ่ได้ครับ ตาอยู่ข้างล่างเลยครับ โอ้โห นะครับพี่น้อง
สามต้น
ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ชำไว้จักระยะหนึ่งครับ ประมาณอาจจะเดือนหนึ่งหรือเฮาพร้อมแล้วเฮาก็เอาไปลงโลดนะครับ เนื่องจากว่าก็จะได้กะติดนะครับ สำหรับไผ่ขอให้มีตาครับพี่น้อง ครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการมาขุดหน่อนะครับ เป็นขุดหน่อไผ่นะครับ เพื่อจะเอาไปปลูกอยู่ที่นะครับ สวนที่ซื้อไว้นะครับพี่น้อง ก็ทยอยขุดไปทีละหน่อยนะครับ ไปหาซื้อบ่ได้นะครับช่วงนี้ เพราะว่าตามสวนต่างๆ เขาจะบ่ค่อยขายช่วงนี้นะครับ เขาจะขายช่วงกรกฎาสิงหานะครับพี่น้อง ก็ช้าไปหน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็เลยขุดเอาของเจ้าของนี่นะครับ แล้วก็คัดเบิ่งตา ตัวไหนมีตาก็จะเอาตัวนั้นนะครับ ครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆอีกเทื่อนึงครับผม สำหรับการติดตามรับชมครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ก็ขอให้พี่ๆน้องๆอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับผม สวัสดีครับ ผมก็จะได้เฮ็ดต่อครับ มืดแล้วเนาะครับเนาะพี่น้อง ตัวนี้ก็จะปลูกไปเลยครับ ตัวผ่าครึ่ง ตัวผ่าครึ่งก็จะเอาใส่ไปเลยครับ ครับ มืดแล้วครับ ฟ้าวเฮ็ด กับมื้อหนึ่งเฮ็ดหลายอย่างครับ ผมก็ได้ บ่ได้เข้าสวนเลยครับ ครับพี่น้อง ตาเพียบเลย